รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สหกรณ์คือเจ้าของร่วมกัน สมัครสมานสามัคคีจุนเจือ ทุ่มแรงงานเทแรงใจช่วยเหลือ พวกเรามีพลังใจเหลือเฟือ ช่วยกันคิดเพื่ออนาคตของเรา สหกรณ์เราทำงานร่วมกัน ทั้งเธอและฉันมุ่งมั่นพัฒนา ไม่ย่อท้อต่ออุปสรรคนานา ไม่ท้อถอยไม่รอคอยโชคชะตา เข้มแข็งฟันฝ่าปัญหายังท้าทาย คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเรา
สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาครับทุกเช้าวันอังคารนะครับตั้งแต่ 6 โมงเช้าเป็นต้นไปทางช่อง 11 เราจะมาพบกันพร้อมกับเรื่องราวสาระอันเป็นประโยชน์สำหรับสมาชิกสหกรณ์ไทยและคนไทยทั้งประเทศครับสำหรับในตอนนี้ถือว่าเป็นเทปพิเศษนะครับเพราะว่าหลังจากที่มีสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจั่นร้องเรียนเกี่ยวกับเรื่องของการบริหารงานที่ไม่โปร่งใสการดำเนินงานที่ไม่ถูกต้องของคณะกรรมการบริหารจนนำไปสู่การร้องเรียนและนำไปสู่การตรวจสอบข้อเท็จจริงในเรื่องนี้นะครับวันนี้เราจะนำไปสู่เรื่องของแนวทางในการแก้ไขปัญหาและช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากเรื่องนี้โดยตรงมาจากหลายฝ่ายนะครับที่จะมาร่วมรายการกับเราในวันนี้ท่านแรกนะครับขอแนะนำท่านสุรกิจลิ้มสิทธิกุลนะครับท่านเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับท่านที่2ท่านเป็นอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์นะครับท่านอธิบดีสมชายชาญณรงค์กุลนะครับและท่านสุดท้ายนะครับท่านเป็นประธานกรรมการในส่วนของสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจั่นและท่านยังเป็นประธานสันนิบาตสหกรณ์แห่งประเทศไทยด้วยท่านวิทูลแนวพานิชนะครับสวัสดีครับทั้งสามท่านครับ เริ่มต้นก่อนนะครับในส่วนที่มีสมาชิกสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจั่นร้องเรียนเข้ามาจำนวนมากมูลค่าความเสียหายก็เป็นหลักหมื่นล้านบาทนะครับท่านคราวนี้อยากจะถามท่านเลขาสุรกิจครับว่าหลังจากที่มีสมาชิกเนี่ยนะครับแจ้งเกี่ยวกับประเด็นนี้เข้ามาและอยากจะให้ช่วยเหลือทางฝ่ายบริหารเองเนี่ยนะครับเข้ามาดูแลในเรื่องนี้ยังไงบ้างครับ
ผมขออนุญาตกราบเรียนอย่างนี้ว่า ทางรัฐมนตรีท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์
ครับ
คือท่านยุคลลิ้มแหลมทองเนี่ยนะฮะก็ได้มอบหมายให้ผมมาติดตามดูแลอย่างใกล้ชิดนะฮะเพราะท่านได้รับการร้องเรียนทั้งจากสมาชิกบ้างนะฮะจากหน่วยงานหลายๆหน่วยงานบ้างนะฮะซึ่งในที่สุดแล้วเนี่ยท่านก็ได้ตั้งคณะทำงานให้มาแก้ไขปัญหา
ครับ
จนในที่สุดแล้วรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้ใช้อำนาจหน้าที่อย่างโดยเคร่งครัดนะฮะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยเมื่อมีการร้องเรียนไปที่ ท่านรัฐมนตรีเมื่อประมาณเดือนสิงหาคม
ครับ
นะครับท่านรัฐมนตรีก็ได้สั่งการให้ใช้อำนาจโดยเคร่งครัดเมื่อ ตามมติของคณะทำงานเมื่อเดือนกันยาซึ่ง
ครับ
การเข้าสู่กระบวนการใช้อำนาจ จนถึงมาถึงการใช้อำนาจตามการปลดคณะกรรมการชุดเดิมเนี่ยนะฮะมันต้องมีกระบวนการใช้ทั้งเงื่อนไขเวลาและเอกสาร
ครับ
นะฮะซึ่งรัฐมนตรีก็มอบหมายให้ผมมา ดูแลอย่างใกล้ชิดกับทางท่านอธิบดีตลอดเวลา1 เดือนที่ผ่านมาก็มีการ ทางเจ้าที่เนี่ยก็มีแรงกดดันจากทั้งทางสมาชิกบ้างนะฮะทั้งทางฝ่ายคู่กรณีบ้างนะฮะ ซึ่งทำให้เห็นว่าการทำงานเป็นไปด้วยความยากลำบาก
ครับ
ซึ่งผมก็รายงานรัฐมนตรีมาโดยตลอดท่านก็ให้กำลังใจครับกับทางท่านอธิบดีนะจนในที่สุดแล้วผลก็สำเร็จเอาเมื่อวาน นะ
ครับ
หลังจากนั้นรัฐมนตรีก็ได้กำชับว่า ต้องให้กำลังใจกับทีมงานและก็ท่านผู้เสียสละ
ครับ
ที่คณะกรรมการอีกประมาณ10 กว่าคนเนี่ยที่จะเข้ามาร่วมกันแก้ไขปัญหา
ครับ
นะครับก็จะฝากเรียนกับสมาชิกเนี่ยนะฮะอยู่2ประการนะฮะประการหนึ่งก็คือว่า ขอให้ท่านให้ความร่วมมือกับคณะกรรมการนะฮะก็คือว่าต้องให้โอกาสแก่คณะทำงานในการ ทำงานเพราะ
ครับ
ขอให้ความร่วมมือให้ท่านได้มีโอกาสทำงานเพราะความเสียหายขนาดนี้เนี่ยท่านก็ให้คำมั่นสัญญาว่าท่าน มีแนวทางในการเยียวยา
ครับ
นะฮะอย่าไปกดดันท่านมากเดี๋ยวก็กังวลว่าท่านจะถอดใจเสียก่อน
ครับ
นะครับอันที่สองก็คือว่า หลังจากที่คณะทำงานได้ดำเนินการมา ไปได้สักระยะหนึ่งนะครับสุดท้ายเนี่ยท่านก็ต้องดันไปสู่การคณะกรรมการให้มีการจัดการเลือกตั้งใหม่จนได้
ครับ
ซึ่งการจัดการเลือกตั้งใหม่เนี่ย มันก็อยู่ที่ว่าสมาชิกเนี่ยจะต้องไปใช้สิทธิ์เลือกตั้งให้กรรมการชุดใหม่มาดำเนินการรับไม้ต่อจากกรรมการชุดนี้ต่อ
อ๋อ
นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ฝากแก่ท่านสมาชิกว่าถ้าแต่เดิมเนี่ยถ้าหากว่าท่านยังใช้อาศัยหลักการเลือกผู้บริหารโดยหลักที่ว่า ผู้ใดนำเงินไปผู้นั้นก็ต้องมาบริหารเพื่อไปตามเงินมาให้ได้เนี่ย
อืม
ผมก็ขอฝาก กล่าวเพราะว่าเราก็มีอุทาหรณ์ แล้วว่า4 เดือนที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะเราก็ต้องแลกด้วยการที่ว่าการเสียสิทธิการดำเนินคดีที่กรรมการชุดเดิมไปถอนฟ้อง
ครับ
ทั้งทางแพ่งทั้งทางอาญาหมด
อืม
นะฮะ อย่างที่2เนี่ยที่เราต้องแลกด้วยการที่ว่ามีการขายหุ้นกู้ด้วยสิทธิธนาคารไป
ครับ
นะสหกรณ์ไม่ได้รับอะไรกลับคืนมาเลย
ครับ
นะโดยที่ท่าน ไปอ้างว่าแก้ไขปัญหาสภาพคล่อง
ครับ
แต่ในที่สุดเงินก็ไม่ได้กลับคืนมาก็ถึงเวลาถ้าหากว่ากรรมการชุดที่ท่านเสียสละดำเนินการไปได้ระยะหนึ่งแล้วเนี่ย ต่อมาเมื่อท่านใช้สิทธิ์ในอนาคตเนี่ยนะฮะ ก็ต้องให้ท่านพึงระมัดระวังและใช้สิทธิ์ท่านอย่างระมัดระวังนะฮะเพราะว่า หลังจากนั้นแล้วเนี่ยเงินทั้งหมดทุกบาททุกสตางค์เนี่ย มันก็อยู่ที่อนาคตในการใช้สิทธิ์ของท่านแล้วละว่าท่านจะใช้หลักการเดิมนะฮะหรือหลักการบริหารของมืออาชีพเข้ามาดำเนินกิจการต่อไปครับ
ครับ ครับ ครับเรียกว่าคณะกรรมการชุดใหม่ที่ท่านวิทูลเป็นประธานเนี่ยนะฮะก็ต้องเข้ามาทำและลักษณะที่ว่าแก้ปัญหาเนี่ยโดยเฉพาะก่อนที่จะมีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาบริหารแทน
ครับ ครับ
ฝ่ายบริหารเองก็ต้องเข้ามาช่วยประสานเรื่องนี้เพื่อให้มีการตรวจสอบและแก้ไขปัญหาให้กับสมาชิก
ครับครับ ครับ
ให้เร็วที่สุด
ครับ
นี่คือสิ่งที่สมาชิกอยากจะได้
ครับ
แล้วก็เป็นความหวังของทางกระทรวงของทางรัฐบาลนะครับทีนี้ย้อนกลับไปดูนิดนึงครับท่านอธิบดีอยากให้ท่านผู้ชมได้เห็นภาพมากขึ้นว่า
ครับ ครับ
ครับผม
ต้นตอของปัญหาตรงนี้เนี่ยนะครับมันมาจากตรงจุดไหนกันแน่ครับ
คือสหกรณ์เนี่ยมันมีหลายประเภทนะครับสหกรณ์เครดิตยูเนียนก็เป็นหนึ่งใน
ครับ
6-7 ประเภทที่เราให้บริการอยู่ในปัจจุบัน สหกรณ์เครดิตยูเนียนเนี่ยโดยวัตถุประสงค์เขานี่คือการรวมกันของคนในชุมชนที่มีวงสัมพันธ์เดียวกัน
ครับ
เพื่อที่จะช่วยเหลือกันซึ่งกันและกันนะครับคือหลักของการสหกรณ์คือการของการรวมตัวกันเพื่อช่วยเหลือกันไม่ใช่ลักษณะของการมาลงทุนเพื่อแสวงหากำไรการดำเนินการของสหกรณ์เครดิตยูเนียนที่ผ่านมาอาจจะเกิดความผิดพลาดในการที่จะบริหารเงินทุน
ครับ
ที่พยายามจะระดมทุนในการที่จะลงให้เกิดการแสวงหากำไรมาแบ่งปันกันซึ่งตรงนั้นเนี่ยไม่ดำเนินการไม่ถูกต้องมาตั้งแต่ต้นซึ่งปี 2553 เนี่ยกรมเองก็ได้มีการตั้งคณะกรรมการตรวจการขึ้นมานะครับโดยรองนายทะเบียนใช้คำสั่งในการตั้งคณะกรรมการขึ้นไปตรวจสอบเมื่อมีสัญญาณว่าอาจจะมีปัญหาอะไรหรือไม่นะครับก็มีรายงานออกมานะครับว่ามีการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องทางระบบบัญชีทั้งหมด 6 ประเด็นนายทะเบียนก็ได้ใช้อำนาจในการที่สั่งการให้แก้ไขนะครับซึ่งขณะนั้นก็มีการแก้ไขได้บางประการแต่ว่าสำคัญที่สุดคือการไปลงทุนหรือการทำระดมเงินเพื่อมาทำธุรกิจที่ไม่ถูกต้องเนี่ยยังไม่ได้รับการแก้ไขนะครับจบจนมาถึงปี 2556 ซึ่งเป็นคณะกรรมการชุดที่ 28 นะครับก็ได้มีการแจ้งมาทางกรมนายทะเบียนนะครับว่าได้มีการแก้ไขนะครับโดยมีการไปแจ้งความหาผู้รับผิดชอบเพื่อที่จะดำเนินคดีทั้งทางแพ่งและอาญาไว้เรียบร้อยแล้วช่วงระหว่างนั้นเนี่ยมีการเลือกตั้งคณะกรรมการชุดใหม่ขึ้นมาซึ่งใช้เวลาถึง
อืม
4 ครั้ง
ครับ
กว่าการเลือกตั้งจะเสร็จสิ้นและเป็นที่ยอมรับซึ่งกันและกันได้ซึ่งที่ประชุมใหญ่ของสมาชิกก็เลือกกรรมการชุดที่ 29 ขึ้นมานะครับก็ประกอบด้วยกรรมการทั้งสิ้น15
อืม
ท่าน
ครับ
นะครับก็มีการดำเนินการมาเป็นระยะนะครับเราก็เฝ้าติดตามว่าดำเนินการถูกต้องหรือไม่ จบจนเมื่อเวลาผ่านไป 2 เดือนหลังจากที่เข้ารับงานแล้วเนี่ย มีการดำเนินการที่อาจจะก่อให้เกิดความเสียหายโดยเฉพาะยิ่งการไปถอนแจ้งถอนความการแจ้งความของการดำเนินคดี
ครับ
ถอนคดีในการที่ชุด 28 แจ้งไว้ถือว่านั้นเป็นความเสียหายที่ต้องมีผู้รับผิดชอบซึ่งกรมโดยนายทะเบียนก็ได้มีการแจ้งให้ดำเนินการแก้ไขหาผู้รับผิดชอบเพื่อที่จะไม่ให้เกิดความเสียหายกับสหกรณ์อันนี้เป็นเรื่องประเด็นสำคัญมาก ประเด็นสำคัญที่คือเอื้อประโยชน์แก่กลุ่มบุคคลบางคนโดยเฉพาะยิ่งที่ท่านเลขาได้พูดเมื่อกี้นะครับมีการขายหุ้นกู้ด้อยสิทธิ์ให้กับสมาชิกบางรายเป็นการเลือกปฏิบัติ นะครับตรงนั้นนี่เป็นการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องและประการสำคัญก็คือเรื่องการทำธุรกรรมทั้งหลายเนี่ย เราบอกแล้วให้ทางรายงานในทะเบียนทุกครั้งที่มีการดำเนินการ แต่ว่าที่ผ่านมาทางกรรมการชุด 29 ซึ่งบริหารกิจการของสหกรณ์อยู่ในขณะนั้นเนี่ยเพิกเฉยไม่ปฏิบัติงาน ตรงนี้เป็นประเด็นนำไปสู่ที่เราจำเป็นต้องใช้อำนาจในการที่จะเข้าไปดำเนินการ ประเด็นปัญหาสำคัญของตรงนี้ก็คือว่าสมาชิกเริ่มเกิดความไม่สบายใจนะครับ ไม่แน่ใจนะครับเริ่มข่าวต่างๆที่ออกไปทั้งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพราะต้องเรียนนะครับกรมเสริมสหกรณ์จะมีอำนาจสูงสุดก็อย่างมากก็ถอดถอนกรรมการ
ครับ
นะครับหลังจากนั้นในการใช้อำนาจต่อเนื่องจะด้านความแพ่งทางอาญาตามเนี่ยสหกรณ์โดยนิติบุคคลหรือผู้แทนนิติบุคคลจะต้องเป็นผู้เข้าไปดำเนินการ เพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีผู้แทนนิติบุคคลที่จะต้องเข้าไปดำเนินการเพื่อการปกป้องสหกรณ์นั่นคือประเด็นที่นำมาว่าเข้าครบองค์ประกอบที่ท่านเลขาได้เรียนนะครับว่าทางรัฐมนตรีได้กำชับให้กรมในฐานะที่ดูแลสหกรณ์อยู่เนี่ยในการที่จะติดตามใช้อำนาจซึ่งเราต้องใช้เวลาพอสมควรในการที่จะรวบรวมรวมทั้งการดำเนินการไปตามขั้นตอนของกฎหมายครบถ้วน จึงเกิดมาถึงประเด็นเมื่อวันที่
อืม
8 ตุลาคมที่ผ่านมานะครับที่กรมจำเป็นต้องใช้อำนาจในการถอดถอนกรรมการชุดเก่าเพื่อที่จะมีผู้แทนคณะกรรมการของสหกรณ์ชุดใหม่ขึ้นมานะครับโดยเราเลือกที่จะตั้งผู้แทนจากขบวนการสหกรณ์โดยหัวขบวนคือท่านประธานสันนิบาตสหกรณ์เพื่อที่จะขับเคลื่อนกิจการงานสหกรณ์ต่อเนื่องไปได้
ครับ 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 อืม
ในประเด็นสำคัญถัดมาคือว่ากรรมการชุดนี้จะต้องทำหน้าที่ในการเร่งฟื้นฟู
ครับ
ทำความเข้าใจแล้วก็ทำให้สหกรณ์นี้สามารถเดินหน้าทำธุรกิจของสหกรณ์ให้สมกับความเป็นสหกรณ์ต่อเนื่องไปได้ขออนุญาตเรียนฝากไปนิดนึงนะครับว่ากิจการของสหกรณ์นั้นสหกรณ์นั้นเป็นองค์กรของสาธารณะเป็นองค์กรของสมาชิกทุกคนสหกรณ์ต้องอยู่ได้ นะครับสหกรณ์ไม่ได้เลวร้ายสหกรณ์ไม่ได้มีความผิด
ครับ
แต่คนเข้าไปดำเนินการบุคคลต่างหากหรือกลุ่มบุคคลต่างหาก
อืม ครับ
ที่เข้าไปดำเนินงานในสหกรณ์และก่อให้เกิดความเสียหายเพราะฉะนั้นการดำเนินงานใดๆเนี่ยเราไปโทษว่าสหกรณ์ไม่ดีสหกรณ์ใช้ไม่ได้มันไม่ถูกต้อง
ครับ ครับ
นะครับแต่ว่าคนที่เข้าไปใช้สหกรณ์ในการทำมาหากินหรือในการทำที่ไม่ถูกต้องหรือในการดำเนินการที่ไม่ถูกต้องตรงไปตรงมาในหลักการวิธีการสหกรณ์จะหลบเลี่ยงจะหลบหลีกอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตรงนั้นก็ต้องดำเนินการกับคนที่ทำให้เกิดความเสียหาย
อืม อยากจะถามท่านประธานวิทูลนิดนึงว่าหลังจากต้องมารับงานหนักอย่างนี้ท่านวางแผนไว้ยังไงครับกับการแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ที่เกิดขึ้นกับที่นี่ครับ
แต่ละท่านที่เข้ามาร่วมเป็นคณะเนี่ยอย่างที่หนึ่งมีความตั้งใจนะครับแล้วก็มีประสบการณ์ของการบริหารงานด้านสหกรณ์ทั้งส่วนภาคราชการทั้งส่วนภาคสหกรณ์เองเนี่ยประธานชุมนุมระดับประเทศทั้ง6ประเภทก็มาร่วมกันอยู่ที่นี่นะครับเราอาจจะมีแรงกดดันในเรื่องความคาดหวังจาก สาธารณชน จากสมาชิกนะครับนั่นอาจจะเป็นแรงกดดันอย่างหนึ่งแต่จากการที่เราได้ไปพูดได้ทำความเข้าใจแล้วแรงกดดันก็อาจจะลดขึ้นกับสิ่งที่บวกอีกอย่างหนึ่งก็คือผู้ที่แต่งตั้ง ไม่ได้สร้างแรงกดดันให้นะครับว่าจะต้องไปทำ1 2 3 4อะไรให้ก็ให้ความอิสระในการที่เราจะต้อง มาระดมกันนะครับ
ครับ
สิ่งตรงนี้ก็ทำให้ทางเราเนี่ยมีความคล่องตัวมากยิ่งขึ้น สิ่งแรกที่เราต้องเข้าไปนะครับคงกำหนดทิศทางไม่ได้ว่าจะต้องทำอะไร ต้องดูข้อมูลนะครับเราจะต้องรู้ข้อมูลว่าข้อมูลของที่นี่เป็นอย่างไรลูกหนี้มีเท่าไหร่เป็นกลุ่มไหนบ้างเจ้าหนี้มีเท่าไหร่เป็นกลุ่มไหนบ้างกลุ่มไหนที่เดือดร้อนมากกลุ่มไหนที่เดือดร้อนน้อยนะครับตรงนี้เราก็ต้องไปหาข้อมูลแล้วก็นำข้อมูลมาหาทางออกร่วมกันนะครับในรูปแบบของส่วนของคณะกรรมการ และอะไรที่ เกินกว่ากำลังที่เราจะดำเนินการได้นะครับก็มีอยู่ 2-3 ช่องทางนะครับทางที่1ก็คงต้องรายงานเรื่องนี้ให้กับทางรัฐมนตรีฐานะที่เป็นผู้แทนของภาครัฐนะครับ
ครับ
ได้รับรู้ว่าถ้าขนาดนี้ที่เกินกว่ากำลังเนี่ยภาครัฐบาลจะช่วยอะไรได้บ้าง กับรายงานทางส่วนของราชการซึ่งฐานะที่เป็นนายทะเบียนที่มีส่วนที่เกี่ยวข้องโดยตรงนะครับ
ครับ
ให้ได้รับทราบว่าสถานการณ์ลักษณะอย่างนี้ท่านต้องช่วยอะไรกับทางผมบ้างนะครับกับในเรื่องของขบวนการสหกรณ์เองนะครับซึ่งมีชุมนุมทั้ง7ประเภทมีสหกรณ์อยู่มากมายแล้วก็มีองค์กรคือสันนิบาตอยู่นะครับมีรูปแบบอยู่ตรงนี้เนี่ยผมเชื่อว่าถ้าพี่น้องขบวนการสหกรณ์ได้เข้าใจและเห็นความตั้งใจของพวกเราที่ต้องเข้ามาทำภาระหน้าที่นี้นะครับผมเชื่อว่าสิ่งเหล่านี้ที่เป็นอุปสรรคหรือเป็นปัญหา น่าจะมีทางออกหรือมีความคลี่คลายได้โดยใช้ระยะเวลา ไม่นานจนเกินไปแล้วก็จะสามารถคืนสิ่งเหล่านี้นะครับไปสู่อำนาจที่แท้จริงของสหกรณ์ก็คือสมาชิกเนี่ย จะได้เลือกตั้งคนที่เขาถูกใจคนที่เขาคาดว่าน่าจะบริหารองค์กรเขาอย่างมีประสิทธิภาพ
ครับ
เรานั้นเป็นคนนอกซึ่งกฎหมาย กำหนดให้เราเข้าไปเราก็คงไม่ใช้ระยะเวลานานที่เข้าไปอยู่นะครับบางคนอาจจะชอบเราก็ได้บางคนอาจจะชอบคนของเขาเองก็ได้แต่เราเข้าไปโดยเห็นว่าทางนายทะเบียนเห็นว่ามันมีปัญหาที่ผ่านมา
ครับ
แล้วจำเป็นว่าจะต้องแก้ไขด้วยวิธีการอย่างนี้นะครับแล้วก็นำเรียนนะครับว่าไม่ใช่ครั้งแรกก็อย่าไปตกใจนะครับ
อืม
ลักษณะอย่างนี้เคยมีมาแล้ว
ครับ
แล้วก็เคยแก้ปัญหากันมาได้แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ก็อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง ที่อาจจะมองดูเป็นเรื่องใหญ่เพราะว่า เป็นเรื่องที่ออกสื่อค่อนข้างมากแล้วก็มองดูว่าเป็นวงเงินค่อนข้างมากแต่ถ้าเทียบกับปริมาณของสหกรณ์ที่มีอยู่ 7-8 พันสหกรณ์มองดูจำนวนเงินที่ภาคสหกรณ์ที่มีอยู่เนี่ยนับล้านล้านบาทเนี่ยนะครับ ก็คงไม่ใช่ว่าเรื่องใหญ่จนเกินไปแล้วก็เป็นภาระหน้าที่ของขบวนการสหกรณ์ของคนสหกรณ์ทุกคน
ครับ
จะต้องมาช่วยกันรับผิดชอบในเรื่องนี้ช่วยกันแก้ปัญหาเวลาที่ดี ทุกคนก็ได้จากระบบสหกรณ์เวลาที่สหกรณ์ส่วนใดเสียหายผมคิดว่าเป็นหน้าที่ของทุกคนในกระบวนการสหกรณ์ต้องมาเยียวยาร่วมกันนะครับ
แต่ตอนนี้สิ่งที่ทางสมาชิกสหกรณ์ส่วนใหญ่กังวลก็คือเรื่องของเงินฝาก
ครับ
นะฮะซึ่งบางคนเรียกว่าก็เป็นเงินเก็บเกือบมาทั้งชีวิตที่ฝากไว้กับทางสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจั่นตรงนี้ท่านเองจะสามารถที่จะสร้างความมั่นใจให้กับสมาชิกยังไงบ้างครับ
เท่าที่ผมดูข้อมูลแค่ยังไม่ได้เห็นรายละเอียดมากนักนะครับก็แบ่งออกมานะครับว่าเป็น2กลุ่มหลักๆด้วยกันนะครับจะใช้คำพูดว่ากลุ่มแรกคือกลุ่มที่สหกรณ์หรือนิติบุคคลที่ไปลงทุนเพื่อหวังได้ดอกเบี้ยหวังว่าจะได้ผลประโยชน์อันนี้เขาลงทุน300ล้าน400ล้าน500ล้านแล้วแต่สหกรณ์ที่เขาระดมกันมาก่อนหน้านี้นะครับ
ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยมองเห็น ทางตัวเลขแล้วประมาณสัก 18,000 ล้าน ตรงนี้คงต้องใช้ระยะเวลาระยะหนึ่งในการที่กำหนดแผนฟื้นฟูว่าระยะยาวต้องทำยังไงถึงจะได้สิ่งเหล่านี้คงไม่ใช่ภายใน3เดือน6เดือนจะได้กลับคืนไปอาจจะต้องมีแผนฟื้นฟูที่ต้องมาทำกันอาจจะใช้ระยะเวลาเป็นปี2ปีกว่าจะได้คืน
อันนี้คือกลุ่มใหญ่ใช่ไหมฮะ
นะครับในกลุ่มใหญ่
กลุ่มใหญ่
กลุ่มที่เป็นที่เราเป็นห่วงมากที่สุดนะครับก็คือกลุ่มของ ส่วนบุคคล
อ๋อ
ซึ่งเป็นสมาชิก
ครับ
อันนี้เขามาสะสมไว้เขาใช้หลักการวิธีการและศรัทธาในเรื่องสหกรณ์มาตั้งแต่ต้นนะครับ
ครับ
ฝากกันคนละเดือนละ500ก็มีคนละพันก็มี 2,000 ก็มีฝากเอาไว้เนี่ยอย่างต่อเนื่องและเชื่อในระบบสหกรณ์เนี่ยบางคนมี 300,000 บางคนมี 500,000 บางคนมีล้านหนึ่ง2 ล้านเนี่ยอยู่ตรงนี้วันนี้เขาในอดีตเขาเคยว่าจำเป็นแล้วมันสามารถที่มากู้แล้วเอาไปใช้ได้แต่วันนี้พอจำเป็นมันกู้แล้วมันไม่มีเงินออกเนี่ย
อืม ครับ อืม
พวกนี้ก็ยิ่งวิตกกังวล
ใช่ครับ
นะครับเพราะเขามีทั้งก้อนในชีวิตเขามีอยู่แค่นี้นะครับไม่เหมือนกับนิติบุคคล
ครับ ใช่ครับ อืม
เขามีอยู่10,000มาลง500มันยังเหลืออยู่ 9,500 แต่อันนี้เขาทั้งชีวิตเลย
ครับ อืม
ตรงนี้ผมคิดว่าเป็นกลุ่มที่จะต้องพิจารณาแก้ปัญหาให้เขาอย่างเร่งด่วนนะครับตรงนี้ถ้าภาพรวมเลยทั้งหมดประมาณสักพันกว่าล้าน 2,000 ล้าน
อืม
ตรงนี้ถ้าเราระดมความช่วยเหลือจากภาคขบวนการจริงๆเนี่ยผมคิดว่า ใช้ระยะเวลาไม่นานเขาจะจับต้องได้ที่บอกว่าสร้างศรัทธาสร้างความเชื่อมั่น มันเอาแค่พูดเนี่ยเขาจับต้องไม่ได้
ครับ
แต่ต้องให้เขาได้จับต้องได้ว่าเงินเขาเนี่ยสามารถเบิกได้จริงไหม
อืม
เขาต้องมีเงินอยู่ 500,000 เขาอยากจะได้ทัก 200,000 ก่อนเนี่ยสามารถถอนได้จริงไหมและภายในวันนี้ไหม
ครับ
ถ้าเราทำสิ่งเหล่านั้นให้เขาได้นะครับผมเชื่อว่า ความศรัทธาเนี่ยก็ค่อยๆจะคืนมาแล้วก็ความเชื่อมั่นก็จะกลับมา
ครับ ตรงนี้ท่านพอจะบอกได้ไหมฮะว่าระยะเวลาตรงนี้ในการที่จะแก้ปัญหาเอาเฉพาะสมาชิกที่เป็นรายย่อยก่อน เราจะสามารถทำได้ภายในช่วงระยะเวลาสักเท่าไหร่ครับ
ก็พยายามกันอยู่นะครับเชื่อว่าภายในเดือนนี้จะเห็นอะไรเป็นรูปธรรมมากยิ่งขึ้นนะครับอาจจะเป็นตัวเงินที่คืนได้เลย
ครับ อืม
บางส่วน
ครับ
หรืออาจจะให้คำสัญญาได้ว่าจะคืนได้ภายในวันที่เท่าไหร่ของเดือนหน้านะครับที่เราตั้งใจไว้ถ้าไม่ใช่ว่าประวิงไปอีกว่าอีก3เดือนอีก6เดือนเนี่ยมันยังไงก็ไม่เกิดความเชื่อมั่น
ครับครับ อืม
เพราะฉะนั้นต้องให้เขาสัมผัสจับต้องได้จริงเนี่ยคงใช้ระยะเวลาไม่นานพวกเราเองก็นับจากนี้นะครับต้องระดมกันในการที่จะร่วมมือกัน
ครับ
ของขบวนการทั้งหมดไม่ใช่เฉพาะกรรมการ15คนนะครับ
ครับแต่แน่นอนว่าระยะสั้นก็ต้องฟื้นฟูไปสร้างความเชื่อมั่นแบบนี้ระยะยาวจะมีแนวทางในการป้องกันมีการวางไว้บ้างไหมครับ
แน่นอนครับ สมาชิกเองก็มีความเป็นห่วงนะครับเมื่อวานก็มีหลายท่านมาจับกลุ่มพูดคุยกับผมบอกว่าคณะกรรมการชุดนี้จะอยู่อีกนานไหม ผมบอกผมอยู่ไม่นานฮะตามกรอบกฎหมายเขาให้ผมอยู่6 เดือนเดี๋ยวผมเชื่อว่าผมอยู่ไม่ถึง
ครับ
เขาบอกว่าอยากให้อยู่นานๆเพราะว่าห่วงว่าจะกลับไปสู่ที่เดิมหลังจากเขาไม่เอาเงินเขามั่นใจแล้วเขาเอาเงินฝากต่อเนี่ย
ครับ อืม
แล้วเกิดปัญหาไปสู่ที่เดิมอีกใครจะมาช่วยเขา
ครับ
ผมบอกว่าถ้าผมจะไปจริงก็คงไม่ทิ้งภาระเหล่านั้นนะครับก็คงต้องอธิบายความต้องวางกฎเกณฑ์กติกาว่าใครเข้ามาเนี่ยคงมาใช้วิธีการเดิมๆไม่ได้แล้วนะครับ
ครับ ครับแน่นอนการเรียกความเชื่อมั่นความศรัทธาทางกรมส่งเสริมสหกรณ์เองก็คือควรจะต้องหาทางป้องกันเพื่อไม่ให้เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นกับที่อื่นอีกนะท่าน
ถูกต้องครับขณะนี้เนี่ยปีนี้เราประกาศให้เป็นปีแห่งการตรวจการและคุ้มครองระบบสหกรณ์
ครับ
นั่นคือทุกภาคส่วนในสังกัดของกรมเองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะต้องให้ความสำคัญในการดูแลเรื่องนี้อันนี้เป็นกรณีตัวอย่างนะครับว่าเหตุที่เกิดเนี่ยมันเกิดขึ้นแล้วมีผลกระทบ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยการวางระบบทั่วประเทศทั้ง 7-8 พันสหกรณ์ทั้งหมดนะครับโดยประเภทสหกรณ์ที่เกี่ยวข้องกับเงินฝาก
อืม
การดูแลเรื่องการออมเงินของส่วนสมาชิกทั้งหลายตรงนั้นต้องได้รับการคุ้มครองดูแลเป็นพิเศษ
ครับ อือฮึ
ประการที่2เนี่ยการดำเนินการอย่างเฉียบขาด
ครับ
นะครับครั้งนี้เป็นตัวอย่างว่าหากตรวจพบจะต้องดำเนินการและหากมีสหกรณ์ใดที่เกี่ยวเนื่องและต่อเนื่อง
ครับ
ก็ต้องดำเนินการหยุดไม่ได้นะครับต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
อืม ครับ
ประการที่3นะครับการสร้างความแข็งแกร่งของระบบสหกรณ์คือการสร้างการมีส่วนร่วมของสมาชิก
ครับ
เพราะสหกรณ์เป็นของสมาชิกทุกคน
อืม
สมาชิกจะต้องมีความเอาใจใส่ที่จะต้องติดตามการดำเนินการและต้องมีส่วนร่วมในการบริหารตัดสินใจของกรรมการไม่ใช่เข้าไปเป็นสมาชิกแล้วแล้วแต่กรรมการจะไปทำอะไรก็ได้
ครับ อืม
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเป็นประเด็นที่ไม่ถูกต้อง
ครับ
นะครับเราก็ต้องมีการปรับแก้ไขในการวิธีการและพยายามเน้นย้ำเรื่องนี้
ครับเช่นเดียวกับเรื่องของความคิดที่เมื่อสักครู่นี้ที่ท่านอธิบดีพูดว่าเรื่องของหลักการสหกรณ์ดีแต่อาจจะผิดตรงที่คนที่เข้ามากำกับดูแลคนที่เข้ามาบริหารตรงนี้เนี่ยเราจะมีวิธีการหรือมียุทธศาสตร์ในระยะยาวเราจะสร้างความเข้าใจในหลักการสหกรณ์ที่ถูกต้อง
โดยนโยบายของผู้หลักผู้ใหญ่ที่ให้มาคือเราทำงานที่จะแก้ไขกฎหมายกฎระเบียบที่เกี่ยวเนื่องได้ว่า
ครับ ครับ
เมื่อเราเข้ามาเป็นสมาชิกเข้ามาเป็นกรรมการเข้ามาดำเนินการตรงนี้แล้วเนี่ยถึงจะดำเนินการได้โดยเฉพาะยิ่งในเรื่องของการให้การดูแลของการชุดที่จะเป็นผู้บริหารของสหกรณ์
ครับ
โดยเฉพาะกรรมการก็ดีหรือว่าเข้ามาบริหารหนึ่งต้อง qualify หรือต้องมีการตรวจสอบมีการดูแลอาจจะต้องแก้ไขปัญหากฎหมายหรือประเด็นที่เกี่ยวเนื่องก็อาจจะต้องดำเนินการ
ครับ
นะครับ
สิ่งที่เราอยากจะเห็นหลังจากการแก้ปัญหาหลังจากกรรมการชุดใหม่เข้ามาดูแลสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจั่นคืออะไรครับท่าน
คือระบบสหกรณ์ได้เดินไปทางวิธีทางของสหกรณ์ที่ควรจะเป็น
ครับ
วันนี้ไม่ควรจะใช้ระบบสหกรณ์เป็นแค่เครื่องมือทำมาหากินหรือเป็นทางผ่านหรือเป็นการหลบหลีกของการดำเนินการธุรกิจที่ไม่ถูกต้องจะใช้ระบบวิธีภาษีหรือระบบอะไรก็ตามเพราะฉะนั้นสหกรณ์เนี่ยเป็น
อืม
ระบบที่สามารถแก้ปัญหาให้เศรษฐกิจให้ชุมชน
ครับ
ให้กับคนในสังคมได้เป็นอย่างดีเป็นฐานรากสำคัญที่สุดของระบบประชาธิปไตยพื้นฐาน
อืม ครับ
ที่ทุกคนมีส่วนร่วมในการบริหารกิจการร่วมกันเพราะฉะนั้นหลักคิดวันนี้ก็คือทำอย่างไรให้สหกรณ์นั้นเข้าสู่เส้นทางของการเป็นสหกรณ์ที่แท้จริง
ครับ ครับและแน่นอนว่าทางฝ่ายบริหารเองก็ต้องเข้ามาช่วยเข้ามามีส่วนร่วมเหมือนกันสิ่งที่ท่านเลขามองในระยะยาวเอาตรงนี้เป็นเคสหรือว่าเป็นกรณีตัวอย่างท่านมองยังไงครับ
ก็ มีสองเรื่องฮะเรื่องหนึ่งก็คือว่าเสริมจากที่ท่านรัฐมนตรีพูดถึงเนี่ยนะฮะเรื่องสหกรณ์เนี่ย
ครับ
เป็นหน่วยการ เสริมสร้างความเข้มแข็งของภาครากหญ้า
ครับ
อย่างนั้นดีกว่านะฮะแต่ว่า บังเอิญกฎหมายสหกรณ์เนี่ยก็ให้ความ เอื้อสิทธิประโยชน์ต่างๆของคำว่าสหกรณ์ได้มากมายนะแต่บังเอิญว่าหลายๆคนที่พอเห็นช่องว่างตรงนี้เนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็มาสวมรอยอาศัยคำว่าสหกรณ์ไปหาผลประโยชน์เพราะแล้วเนี่ยเราต้องไปค้นหาดูว่ามีอะไรบ้างที่เป็นอุดช่องว่างเหล่านั้นเพื่อป้องกันไม่ให้ผู้อาศัยคำว่าสหกรณ์ ไปแสวงหาประโยชน์ดังเช่นที่ผ่านมา
อ๋อครับ
นะฮะ เรื่องที่สองก็คือว่าหลังจากนี้เราก็จะปล่อยเป็นหน้าที่ของฝ่ายท่านอธิบดีและคณะกรรมการไปนะ
ครับ
เราก็จะคอยอำนวยความสะดวกต่างๆเลยนะ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นต้องขอความช่วยเหลือจากภาครัฐบ้างสถาบันการเงินเกี่ยวของภาครัฐบ้างตรงไหนที่พอจะสนับสนุนได้เนี่ย
ครับ
ผู้หลักผู้ใหญ่ก็ต้อง ก็ให้คำมั่นสัญญากับฝ่ายผู้ปฏิบัติว่าจะท่านก็พวกเราก็จะไปขวนขวายหามาให้
ครับ อ๋อ
สนับสนุนอำนวยความสะดวกแก่การทำงานของท่าน
เพื่อให้ข้อเท็จจริงทุกอย่างมันคลี่คลายและกระจ่างชัดออกมาให้กับสังคมท่านอธิบดีครับผมถามนิดนึงว่าและกรรมการชุดเก่าจะมีการดำเนินการยังไงต่อครับ
ก็ในส่วนอำนาจของกรมส่งเสริมสหกรณ์จะจบตรงที่เราปลดเขานะครับโดยการในความเสียหายที่เกิดกับสหกรณ์ในฐานะที่บุคคลในฐานะผู้ที่เกิดความเสียหายก็ต้องดำเนินการต่อ
ครับ อืม
เช่นทาง DSI ก็ดีที่เขาต้องเข้ามาดำเนินคดีต่อเนื่องทั้งแพ่งและอาญาที่เกิดขึ้น
อืม ครับ
นะครับหน่วยอื่นเช่นปปง.ก็จะเข้ามาดำเนินการต่อเนื่องรวมทั้งสหกรณ์เองในฐานะผู้เสียหาย
ครับ อืม
ก็ต้องเป็นผู้แจ้งความดำเนินคดีต่อเนื่องกับผู้ที่ก่อให้เกิดความเสียหายเพราะความเสียหายนั้นก่อให้เกิดกับสหกรณ์
ครับ ครับ
ซึ่งกระทบไปถึงสมาชิก
อืม
ดังนั้นเป็นหน้าที่ของกรรมการชุดปัจจุบันหรือชุดต่อเนื่องที่ต้องเข้ามาดำเนินการต่อ
ครับคือเราก็ทำในหน้าที่ส่วนของเราก็คือบริหารงานให้เกิดความต่อเนื่องที่สุดให้เกิดความสบายใจกับสมาชิกส่วนในแง่ของกฎหมายก็ดำเนินการเอาผิดไป
นะครับ ครับผม ครับ ในแง่ของความเสียหายผู้ที่เสียหายได้รับผลกระทบความเสียหายก็ต้องเป็นผู้ที่จะเรียกร้องความเสียหายนั้น
ครับ ครับท่านผู้ชมครับนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดนะครับที่วันนี้เรายกทั้งรายการให้กับการสรุปและก็การแถลงข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นกับปัญหาข้อร้องเรียนสำหรับสหกรณ์เครดิตยูเนี่ยนคลองจั่นที่มีสมาชิกสหกรณ์เสียหายจำนวนมากแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับถ้าหากว่าปัญหานี้สามารถแก้ไขไปได้ระยะยาวจำเป็นอย่างยิ่งครับที่จะต้องมีการวางแนวทางในการป้องกันไม่ให้เกิดวิกฤตในลักษณะแบบนี้ซ้ำขึ้นมาอีกรวมไปถึงสร้างความเข้าใจในหลักการวิธีการอุดมการณ์ของสหกรณ์อย่างถูกต้องให้กับสมาชิกทั่วประเทศนะครับวันนี้ขอบคุณทั้ง3ท่านมากครับขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับหมดเวลารายการของเราแล้วนะครับแล้วเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้าวันและเวลาเดียวกันนี้นะครับสำหรับสหกรณ์ยุคใหม่ก้าวไกลพัฒนาและผมจำเริญรัตนตั้งตระกูลและทีมงานทุกคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สหกรณ์ช่วยเป็นหูเป็นตา ดูแลรักษาผลประโยชน์ให้เท่าเทียม ยึดปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีคุณธรรมนำทางดังแสงเทียน สังคมไม่เสี่ยง ท้องถิ่นไม่ยากจน สหกรณ์มีความสามัคคีคิดดีทำดีเพื่อวันนี้ประเทศไทยด้วยสมองและสองมือคนไทย รวมพลังพัฒนาชาติไทยสู่ความยิ่งใหญ่ประเทศไทยจงเจริญ คิดเราคิดสร้างสรรค์ เช้าส่งเสริมสหกรณ์ไม่เคยย่อหย่อนเราร่วมแรงร่วม